สวัสดีครับ วันนี้กลับมารีวิวนะครับ ผมจะมาติดตั้ง ชุดไฟเลี้ยวหน้านะครับ เป็นของ Forza 350 นะครับ เฉพาะพวก ลูกค้าที่ใส่หน้าซิ่งนะครับ ก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็ผลิตมาเพื่อเฉพาะ แต่งแนวหน้าซิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ จะติดตำแหน่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนปลั๊กนะครับ ก็จะเสียบอยู่ด้านนี้นะครับปลั๊กนี่ก็คือปลั๊กตรงรุ่นมาถึงเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวจะมีไฟหรี่นะครับ จะใช้ก็ได้หรือจะใช้แค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวก็ได้นะครับ ส่วนตัวเลนส์ของไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นสีสโมกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางระบบว่า เดินสายแบบไหนนะครับ ง่ายๆครับลูกค้าไปถึงก็ติดตั้งเองได้เลยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย สายไฟนะครับก็จะออกมาจากท่อง ABS นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ทำการใส่ปลั๊กนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีกาวแปะให้นะครับ กาวสองหน้า เราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ก็วางอยู่ตรงตำแหน่งที่จะมีจุดยึดน็อตตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งต่อเลย นี่นะครับ เราก็จะติดอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา เก็บสายให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ชุดไฟทั้งหมด มีไฟหรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองปกติ เวลาเปิดทำงานก็จะตัดไปที่ระบบที่ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานของไฟครับเปิดกุญแจ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟสีขาวเหมือนไฟหน้าแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้นะครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวครับ เห็นไหมครับ เปิดไฟเลี้ยวข้างซ้าย ปิดไฟเลี้ยวครับ เราเปิดสัญญาณไฟขอทาง ด้านขวามือตรงกลาง นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไม่เอาไฟหรี่นะครับ ปิดครับ ไอ้นั่นปิดไฟขอทาง ปิดไฟขอทาง ถ้าใครไม่เอาไฟหรี่นะครับ ก็ไม่ต้องต่อเส้นสีขาวนี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเก็บ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ส่งงานได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ ไฟมองเห็นได้ครับนี่ครับ ด้านข้างเห็นปะครับ เห็นชัดเจนนะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ ร้าน LEOM Racing ยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ